ก็อันนี้ก็คือ ผัดไทยดูสิทุกคน ทุกคนดูผัดไทยนะ เห็นไหม นี่ผัดไทยแบบ สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา กินผัดไทยกับ ก๋วยเตี๋ยว น่ากินมากทุกคน อันนี้คือ เกาเหลานะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือผัดไทยดูสิทุกคน ทุกคนดูผัดไทยนะ เห็นไหม นี่ผัดไทยแบบ น่ากินเราต้องมาชิมกัน แล้วก็ อันนี้คือ เกาเหลาจ้า อันนี้คือ ส้มตำใส่ถาดนะ ส้มตำใส่ถาด อ่ะ เราจะกินละ เราจะกินแล้ว ชิมก่อน อืม ปรุงไหม ไม่ต้องปรุงแล้ว อร่อย เกาเหลาเนื้อ อืม ขออนุญาตคลุก คลุกผัดไทยก่อน คลุกถั่วก่อน อืม
ต่อโต๊ะไหมคะ ต้องต่อแล้วค่ะรุ่นนี้
ได้ <laughs> ได้ครับ อยากกินปลาเผาอ่ะ
ภาพป๊อป ถ้างั้นต้องโทรมาสั่งไว้นะคะ
อืม
โทษนะคะ
ได้เลยครับ อืม อร่อย กินดิ กินได้เลย ไม่เห็น อร่อยเดี๋ยวเพิ่ง ปีกไก่ทอด ของโปรด แล้วก็ กุ้งแช่น้ำปลา กุ้งแช่น้ำปลา นี่นะ มากินกันครับ